วันนี้ที่บริเวณบ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ ยี่สิบสอง ตำบลสะสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่นางสาวจิราพรสะทองอ้อม อาศัยอยู่บ้านเลขที่ดังกล่าว ซึ่งประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น